7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสัญชาติสากลครับ
สวัสดีครับฟู
รถไฟ คนลอดใต้ถนน
เรามาอยู่กับ
แซมสันครับความเร็ว 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับรถไฟรัสเซียครับ
พ่อหนุ่มหน้าเกย์คนนี้กับกันแล้วนะครับ
เป็นรถไฟที่วิ่งกลางหิมะใน 15 ชั่วโมงได้ครับ
มา เอ๊ะขอวันนี้เราจะมาเล่นหอคอย ง่าย
และนี่คือเบรนซ์
ให้ ปานกลางแล้วก็
3ครับความเร็ว 350 กิโลเมตร
ยาก มานะครับขั้นแรกเราจะไปที่
สัญชาติสเปนครับ
ง่าย
AGV ความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถไฟฝรั่งเศสครับ รุ่นลำพุ่งใช้หัวลากแบบเร็วครับรุ่นมีแรงขับเป็นของตัวเองครับ
ปึ๊บวะ
ถัดมาครับนี่ครับ
ง่าย
S ครับความเร็ว 380 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสัญชาติฝรั่งเศสครับ
ง่ายมาก
รถไฟหัวสามเหลี่ยมสีส้มที่เคยเร็วที่สุดในโลกครับเริ่มต้นพัฒนาที่
ง่าย ไม่ง่าย
ถัดมาครับ CRS 380 นะครับความเร็ว 380 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับรถไฟ
มันไม่ง่ายจุดอันนั้น มาอยู่ใน โทออบบี้
ครับเป็น
มันอยู่ในโทออบบี้ทาวเวอร์
ยุโรปแต่ว่าพัฒนาได้เร็วกว่า
นี่ มันอยู่ในโทออบบี้ทาวเวอร์ที่หนูเหยียบอยู่เนี่ย ฮึบ
นี่คือผู้สีครับความเร็ว 410 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสัญชาติ
อู อูจะชิก อู้
รถไฟ
หนึ่งนาที
อย่าง
ฟึบฟึบปั๊บ
และถัดมาครับที่เส้นทางนิโคเลสครับความเร็ว
ยังไม่หยุด
500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับรถไฟสัญชาติเช็ก
ว้า
ลอยอยู่เหนือรางรถไฟแม่เหล็กครับวิ่งที่
ยังไม่หยุดครับ อะไรนะครับผมยังไม่หยุด จุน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 เห็น ปุ๊บ เว้ย คิดออกแล้ว เจอกัน EP หน้านะ
ES ความเร็ว 568
ครับผม บาย
รถไฟฝรั่งเศสครับ